ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้ตอนแรกน้องโซ่ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะทุกคนพอดีน้องโซ่ไม่สบายนะคะ กินยาเมื่อกี้ก็ หลับไปแล้วนะคะหลับแบบไม่หลับไม่สนิททุกคนแบบนอนนิดนึงนะคะ ก็รู้สึกปวดหัวนะตอนนี้ รู้สึกว่าปวดหัวนะคะ แล้วก็ มันร้อนร้อนในตาด้วย มันร้อนเหมือนร้อนในอ่ะทุกคน ใช่แล้วดูหน้าหนูสดมากซีด ปากก็ซีดนะคะ ไม่ได้ทาอะไรเลยทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ พี่ๆแม่แม่น้องโซ่ก็เห็นหน้าน้องโซ่แบบสดด้วย แล้วก็แต่งหน้าด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวจะ มีดราม่าว่าน้องสาวโซ่ป่วยเป็นโรคไตอีกนะคะ ผอมแล้วนะทุกคนผอมแล้วนะคะผอมแล้วนิดนึงนะ49แล้วตอนนั้นเนาะช่วงที่แบบขึ้นเวทีไม่แต่งหน้าเลยช่วงนั้น60นะทุกคนน้ำหนักน้องโซ่60นะคะ นั่นแหละทุกคนมาเอาแนวทางเนาะนะคะ ดูโทรมมากเลยวันนี้ลิปสติกก็ไม่ทานะทุกคน ทาก่อนก็ได้ทางนั้นแป้งไม่ต้องทาเอาปาก ปากไม่แดงไม่มีแรงขึ้นเวทีคน ใช่ไหมทุกคน งั้นก็ทาก่อนนิดนึงนะ ทาไม่มีแล้วลิปสติกน้องโซ่ก็หมดแล้วทุกคน ลิปสติกก็หมดแล้ว หมดแล้วนะคะลิปสติก ไปหาซื้อใหม่แล้วทุกคนแต่หน้าแป้งไม่ทาเลยนะคะทาแต่ลิปพอ เดี๋ยวปากไม่แดงไม่มีแรงขึ้นเวทีเนาะทุกคนเนาะนี่ก็ตาก็ไม่มีแรงแล้วทุกคนแต่สีชมพูเนี่ยไม่รู้ซื้อมาได้ยังไงทุกคน สีชมพูนี่ยังเหลือเพราะมันสวยแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ทานะทุกคน งงกับเตงว่าซื้อทำไมสีชมพู นั่นแหละทุกคน วันนี้ขึ้นช้านะคะเกือบจะไม่ขึ้นแล้วทุกคน โอ้ยทุกคนน้องโซ่เห็นนะโอ้ยวันวาเลนไทน์น้องโซ่ไม่ได้ได้กับเขาดอกทุกคน สวยมากเลยวันวาเลนไทน์ น้องโซ่คือสีบอไดน้ำเขาน้ำเพลินดอกทุกคน โอเคนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะวันนี้ขึ้นช้านะคะขึ้นช้าจริงๆนะทุกคนวันนี้ อาจจะมีเสียงบ้างนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยเนาะนะคะก็ น้องโซก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ ที่พักก็มีหลายคนเขาอยู่โดยเฉพาะวันหยุดนี่ก็จะเสียงดังนิดนึงนะทุกคนสวัสดีค่ะน้องโซ่นะคะทักทายจากพี่ปานะคะขอบคุณพี่ปาวันนี้หนูขึ้นช้ามากเลยพี่ปาขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะวันนี้หนูขึ้นช้าจริงๆนะคะพี่ปาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องไปหาแนวทางละกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าขึ้นก็ขึ้นช้าแล้วเดี๋ยวเฉพาะกิจก็จะออกแล้วเนี่ยทุกคนอีก30นาทีก็จะหมดเวลาแล้วเนาะ เมื่อวานใครได้3ตัวบ้างค่ะหน่อยตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นนะคะพอดีบังเอิญมันมาเข้า3ตัวด้วยไงทุกคนก็เลยมาขึ้นเวทีนะคะ <laughs> พี่ปาหัวเราะพี่ปาเห็นหน้าสดนะวันนี้พี่ปา วันนี้หน้าสดน้องโซ่เลยวันนี้ไม่สบายเลยกินยา นะคะ ยาเหลือ2เม็ดสุดท้ายนะอันนี้ก็คือกินมานานแล้วทุกคน พอดีมาป่วยรอบนี้ก็เลยเหลือ2เม็ดก็เลยกินไป2เม็ดแล้วนะคะพารา ดูตาน้องโซ่บ่ทันได้มือเลยพี่ปา สวยอยู่ค่ะนะคะพี่ปาบอกนะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องเนาะไปหาแนวทางนะคะ เหมือนยังไม่ทันตื่นเลยนะพี่ปาหน้าน้องโซ่นะ สายตาก็แบบยังไม่เหมือนคนยังไม่ตื่นนอนเลย แต่ว่าตอนนอนไม่ได้นอนหลับสนิทนะพี่ปา เพราะว่าหนูต้องอันนี้ส่งแนวทาง ลงบ้านนะคะก็เลย มันต้องส่งเป็นรอบนะคะเพราะต้องฟันเป็นรอบนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคเห็นแล้วเนาะเห็นชัดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ลินนะคะขอบคุณพี่ลินนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะโอเค ไม่สบายนอนเยอะหน่อยช่วยได้ค่ะใช่เนาะพี่ปาเนาะ มันเหมือนมันร้อนในนะพี่ปามันร้อนพุ่มพุ่มพุ่มในตัว <coughs> แล้วมันก็เจ็บคอด้วย97นะคะหลุดนะ187นะคะมานะคะว่าตอนแรกก็ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะคะพอดี เข้า3ตัวน้องโซ่ก็เลยมาขึ้นนะคะ23นะคะหลุดนะ85ก็หลุดนะคะ16เข้าตัวชอบเลยนะคะเมื่อวาน เม็ดเดียวแล้วก็มานะคะ82นะคะก็หลุดเนาะ78ก็หลุดนี่ถ้าใครจับ3ตัวเนี้ย พี่ปานี่ชอบจับใช่ไหมพี่ปา ก็ได้เฮอยู่นะเมื่อวาน ทุกคนน้องโซ่มาขึ้นเวทีทุกวันนะ อาจจะมีวันไหนที่แบบไม่ไหวจริงๆก็ไม่ได้ขึ้นนะคะทุกคน เนาะฝากพี่ๆแม่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องโซ่ด้วยนะคะ06นะคะบวกลบคูณหารได้27นะคะ58นะคะบวกลบคูณหารได้26นะคะ76นะคะบวกลบคูณหาร ได้21นะคะ29นะคะบวกลบคูณหารนะคะ ได้23สำหรับเม็ดเดียวนะคะให้6กับ2นะคะ ก็จะมี6006นะคะ6116 62 26 63 64 65 67แล้วก็เป็น68นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศ เปลี่ยนมากวันนี้หลายฤดูทานน้ำเยอะหน่อยค่ะนะคะขอบคุณค่ะพี่ปาคนสวยนะคะ ได้ไหมพี่ปาก็กินน้ำก่อนพี่ปา <coughs> น้ำหนูขวดเนี่ยจนจะหมดแล้วพี่ปาขวดใหญ่มากเลยนะ ใช่มันเหมือนแบบร้อนหุ้มในตัวเรา เมื่อกี้ก็เป็นแบบหนาวๆพอดีกินยาเข้าไปแล้วตอนนี้รู้สึกร้อนแล้วนะคะรู้สึกมีเหงื่อออกแล้ว62นะคะ62 26 68 86นะคะ67 76 65 56อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น60นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ วันศุกร์อ่ะโอ้ยลาวพัฒนาน้องโซ่เข้าอ่ะไม่ได้ขึ้นเวทีเลยนะทุกคนสวัสดีค่ะท่านพี่นะคะท่านพี่ปัญญานะคะขอบคุณท่านพี่นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ อ๋อเมื่อคืนบ้านพี่ปาฝนตกใช่ไหม ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพี่ปาจ้าเอน้องสาวนะคะจากท่านพี่ปัญญาไม่สบายท่านพี่ ไม่สบายนะคะ สำหรับตัวที่ชื่นชอบนะคะวันนี้นะ วันนี้น้องโซ่ชอบนะคะ 67 97 นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะเป็น ที่จริงน้องโซ่ต้องเอา21กับ27นะทุกคน23นะคะ12สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น52 27ทำไมมีแต่2ที่จริง6มีนะทุกคนพอดีมันเม็ดเดียวมันมีน้องสาวโซ่ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ ก็เลยเอาตัวอื่นมาแทนนะคะ เพราะมันก็ชนเม็ดเดียวหลายคู่ที่มันชนเม็ดเดียวก็จะมี06 65 67แล้วก็86นะคะที่ชนเม็ดเดียวนะ ทุกคน เดี๋ยวหนูเอา ตัวที่ชนอีกคู่หนึ่งก่อนเอา65แล้วกันนะคะ กลับด้วยนะ95นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะวันนี้มี88นะวันนี้เจอ88นะคะ สำหรับ3ที่นั่งนะคะก็จะมี910นะคะ886นะคะ325นะคะ932นะคะ พี่ก็ไม่สบายนะคะขอให้หายไวๆนะคะท่านพี่นะคะ FC พี่ ถามหาในบ้านนะจริงเหรอคะท่านพี่ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะไม่เข้าไปดูเลยนะ น้องโซ่อำเภอกุดสมาก็มีชนเผ่า มีค่ะมีพูด เพราะว่าตอนนั้นน้องโซ่เรียนอยู่สกลนครใช่ไหมน้องโซ่มีเพื่อนอยู่ เป็นคน กุสมานนะคะเป็นคนกุสมานก็คุยกันอยู่นะคะแต่เขาอาจจะคุยแบบ เสียงเขาเป็นภาษาโซ่นะอาจจะคุยเป็นเสียงแข็งนิดนึงนะคะ จะไม่เหมือนที่บ้านน้องโซ่พูดแต่ว่าฟังกันออกอยู่นะคะ ฟังออกคุยรู้เรื่องนะคะคุยเข้าใจกันนะคะแต่ว่า เขาภาษาเขาจะพูดแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน เขาก็ภาษาเขาเนาะแบบภาษาน้องโซ่เวลาพูดกันมันจะนุ่มนะคะ ชนเผ่าบลูใช่นะคะ เขาจะภาษาเขาพูดแบบเหมือนจะเป็นเสียงแบบสะบัดอะเสียงแบบ เหมือนเขาพูดคำว่าเราอะไรเงี้ยเขาจะพูดเจ้า เขาจะพูดแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบ้านน้องโซ่ก็จะบอกว่าเราอ่ะก็คือบ้านน้องโซ่จะเป็นแบบ พูดแบบนุ่มนวลนะคะแต่ฝั่งโน้นเขาก็จะพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนเหมือน พูดเหมือนแข่งอะสะบัดเสียงอะอะไรอะหนูอธิบายไม่ถูกนะคะ แต่ว่าเวลาคุยกันฟังกันรู้เรื่องนะคะ ฟังกันรู้เรื่องเพราะคุยกับเพื่อนอยู่ ใช่ไหมนะคะ นั่นแหละ ภาษาข่าภาษาโขมใช่ไหม นั่นแหละค่ะ แต่ว่าฝั่งลาวก็พูดภาษาโซ่เหมือนกันนะ ฝั่งลาว มี FC คนหนึ่งนะ เขาพูดให้น้องโซ่ฟังตอนที่น้องโซ่ขึ้นเวทีใช่ไหม เขาพูดภาษาโซ่เลยพิมพ์มา น้องโซ่ก็บอกว่า เอ๊ะ พูดเหมือนกันกับบ้านน้องโซ่เลยนะคะ ใช่ไหมพี่สถิต พี่สถิตก็เป็นคนลาวใช่ไหม มีนะคนลาวอ่ะ พี่อะไรเนาะหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ เขาบอกว่า แกงหน่อไม้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดว่าตะกออาบัง ก็เหมือนกันเลยนะคะตะกออาบังเหมือนกัน ลาวก็มีแขวงอัตตบือใช่ไหม ทางไหนอ่ะ ทางไหนอ่ะพี่สถิตหนูไม่รู้อ่ะ ไม่เคยไป หนูรู้แต่ว่า วันนั้นไปหาตาไปฟังอันทางเอียงก็เขาเรียกเวียงจันทร์ไหมอ่ะ ทางพระธาตุพนมอ่ะ ทางพระธาตุพนมทางนู้นจะเป็นเวียงจันทร์เนาะ ถ้าเป็นฝั่งมุกดาหารน่าจะเป็นสวรรณเขตนะคะ ลาวใต้ อ๋อ ลาวใต้ใช่ไหม ลอยแล้วน้องโซ่นะ กินยาแล้วมันตาลอยๆทุกคน มันมึนๆไม่สวง แต่เมื่อเช้าก็อาบน้ำแล้วนะ ต้องอาบน้ำอีกไหมล่ะทุกคน จดไว้แค่ไว้นะคะ เดี๋ยวน้องโซ่ลงแล้วนะคะก็นะคะ มันเหนื่อยทุกคน จริงมันเหนื่อย มันเหนื่อยมากเลยนะทุกคน ก่อนออกไปนะคะ น้องสาวโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ แต่ว่าจะขึ้นเร็วกว่านี้นะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า